สวัสดีรอบค่ำค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่ขุน
สวัสดีครับ
<laughs> เราสองคนกำลังจะออกไปเอ่อ ออกไปรับแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ โทรสั่งแฮมเบอร์เกอร์ที่ร้านร้านหนึ่งที่เราไม่เคยกินค่ะ เขาเป็นร้านที่เปิดใหม่ก็เลยอยากจะลองดูว่าจะอร่อยเท่าแฮมเบอร์เกอร์ที่ที่แมคโดนัลล์หรือว่าร้านดังๆ ร้านอื่นๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราต้องไปลองกันค่ะทุกคน โอเคตามไปเลยค่ะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะคะ เราจะเห็นว่าท้องฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นนะคะ หนึ่งทุ่มก็ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ นะคะ คืนนี้จะเป็นคืนที่ เอ่อเขาเปลี่ยนเวลาเป็น summer time นะคะ เป็นเวลาของช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะ หลังจากคืนนี้เป็นต้นไปประเทศไทยกับประเทศสวีเดนก็จะห่างกันแค่ห้าชั่วโมง จุดนี้นะคะ ที่มีป้ายบอกว่าให้ระวังสัตว์วิ่ง ก็คือจุดนี้ค่ะที่เราเห็นกวางกระโดดออกมานะคะ กระโดดจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นะคะ สองตัวค่ะ ตัวตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยแหละ เพราะนั้นช่วงนี้ช่วงโพล้เพล้ด้วยค่ะ ต้องระวัง นี่ก็จะเป็น center ของคนเรียนค่ะทุกคน เป็นศูนย์การค้าเล็กๆของ ของเมืองคนเรียดนะคะ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งวันเสาร์นะคะ ก็จะเงียบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะขับเข้าไป ตรงนี้ นี่
Här har vi bröd.
Brödernas
Drive-in. Vi ska inte ha drive-in.
Yeah, driving.
Nej, vi ska ju hämta bara.
โอเค ไอให้พี่ขุนไปรับอาหารคนเดียวนะคะ เพราะว่า เอ่อโดยปกติเขาก็จะ control อยู่แล้วนะคะ ทุกคนเราก็ไม่ควรที่จะเดินเข้าไปทั้งคู่นะคะ มาจากทุกคน แฮมเบอร์เกอร์ไอของไอสั่งหนึ่งร้อยกรัม ของพี่ขุนสองร้อยกรัมนะคะ Är det din där?
Ja.
Säker?
Jodå.
แต่ เออตัวนี้ของไอค่ะ เพราะไอจะมีเบคอนด้วย แล้วก็ไอสั่ง อ๋อ อ๋อ ไอสั่งตัวนี้ด้วย เย้ ได้ยินแล้วเนี่ย
Mm.
อืม
Kolla här, tvåhundra gram. Det är två burgare. Du har en. Det är skillnaden.
วะ โอเค อืม จัดการเลยพี่ขุนบอกหิวข้าวมาก
Aroj.
อืม
Den var god. Helt klart. Det kan man inte klaga på.
อืม Du är med i film.
Mm.
Oh, just det, den var nästan slut.
Ja.
Oh. นี่คือแฮมเบอร์เกอร์ของไอ
Mm. Du har bacon i den med.
<laughs> อืม
Det var bättre än McDonalds. Eller hur? Det är högre kvalitet.
Det smakar kött.
Mm.
ของใหม่ชิ้นละร้อยค่ะ อันนี้คือหนึ่งร้อยโครนเนาะ ของพี่ขุนร้อย ร้อยเท่าไหร่อ่ะ ร้อยยี่สิบห้าร้อยสามห้าใครจะหอ servering då อืม servett eller vad är det? Blir du med på det?
Ja. Absolut.
Jag tror de glömde sås.
Tror du det är majonnäs? Ska det vara?
Väldigt liten på mig.
Mm. Nej, ja, jag är väldigt nöjd.
På mig. Du får gärna äta det här, hjälpa mig.
Okej. Ja, det var. De var inte så varma, men de var goda.
อืม
Blir du mätt då?
Jag blir mätt, men jag vill äta stark mat också.
<clears throat>
Ingen Coca-Cola.
Jag vet inte om de har det. Tänkte inte på det faktiskt. Såg du det på menyn där? Titta. Det var jag.
ราคานี้ไม่ไม่รวมเครื่องดื่มค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ของพี่ขุน สองร้อยกรัมนะคะ ก็คือเนื้อสองชิ้น ของไอหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็สั่งมันฝรั่งเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง Du sa tvåhundrasextio.
Ja.
ทั้งหมดนี้ สองร้อยหกสิบ โครน แต่ถ้าเราไปกินของแฮมเบอร์เกอร์ที่แมคโดนัลล์เราอาจจะได้แฮมเบอร์เกอร์ประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นนะคะ Och man äter på McDonald's.
Mm.
McDonald's kanske man får fyra till fem hamburgare. För de har ganska billigt.
Mm, ja, de är billigare.
Typ trettionio eller sånt.
<clears throat> Ja, du får väl en meny för, eh, ja, det kommer inte ihåg nu. Men eh,
Femtionio.
en vanlig hamburgare motsvarande det här tror jag skulle kosta åttio kanske.
อืม โอเค
Okej.
Thanks for
Det var brödernas första gången.
Ja. ไปแล้วค่ะทุกคน
Bye bye.
Bye. โอ้ Jag ville ha Coca-Cola.
Det skulle du sagt innan.
Jag glömde det.